สวัสดีครับผม ดูดี ชื่อจริงอะผมดูดี ตอนนี้ก็มาตีหนึ่งแล้ว ผมว่าตอนเวลานั้น ผมไม่รู้จะพูดอะไร แต่นี่รถผม ดูทรงคล้ายๆ AE86 ใช่ ผมพยายามจะก๊อปมาเต็มที่ แต่มันได้แค่นี้จริงๆ กดขึ้นรถยังไง กดตัว E กดไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้มันเตะรถ เอ้ยคือไม่มีอะไรทำ เฮ้ย ทำคาโก้ เฮ้ย3กล่อง เอา อ้าว fail 2กล่อง confirm โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปหารถ เราจะเอารถอะไรดี เอาว่าผมมีมอไซค์หลากหลาย แต่มอไซค์ที่จะเอาไปคือคันนี้ เอาละไปเลย มา ขึ้นเลย อุ้ยไม่มีใครรู้จริงๆอะนะ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรในแผนที่ เฮ้ยมีคนยิงเอาจิบหายละโอ้ดิบโอ้ยมันยิง นี่ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ โอ้ย ตาลหมด เอาเดี๋ยวคนข้ามยังไม่ตัด เบียดแม่งเลยเบียดแม่งเลยอะไร เขาโค้งซะหน่อย โอ้โหย ช็อตตะกี้ทาคุมิยังเรียกพี่ เดี๋ยว warehouse ผมอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อ่ะโอ้ นั่นคือโกดังอย่างว่าง ผมว่าการแต่งตัวของผมมันดูแบบว่า มันขัดธีมเกินไป ถ้าเกิดวิวตอนกลางคืนน่าจะสวยน่าดูครับ โอ้ย ท้ายคลิปเรามาดูอีกทีว่าตอนกลางคืนมันจะสวยไหมเดี๋ยวผมจะ แบบว่าขับรถมาเที่ยวเล่นรอบเมืองเลยนะคือว่านานๆทีผ่อนหย่อนใจ เฮ้ยที่จอดรถ ไม่รู้เขาให้จอดมานะแต่ว่ามันดูเหมือนที่จอดรถดี เหมือนยังไงวะกลางถนนเลยนี่ว่ะเฮ้ยการแต่งตัวเราจะเอาเป็น biker หน่อย biker รอยสักที่แขนเราแม่งแบบดูเดือดจัดอะ เฮ้ยโอ้โหแนวจัด แรปเตอร์ปะเนี่ย โอ้พิธี biker ครับ วิธี biker ของเรา โอ้คือแบบชุดออกมาแนวจัด เจครับ ชุดผมเป็นไงบ้าง สวยไหม เฮ้ย สไตล์การแต่งตัวอย่างเฮยเลยเจ๊ เอาแย่แล้วตำรวจมาเดี๋ยว นี่ครับวิถี biker คือเราจะมีรถหลายคันโอ้โหแต่ไม่รู้จะเอาคันไหนดีแป๊บนึงนะข้างบนมีปะวะ ข้างบนไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวมีคันนึงแต่ว่า อันนั้นดูหรูไปหน่อย นี่วิถี biker ต้องขับรถประมาณแบบ นี้เลย เหมือนแต่งไปแล้วโอ้โห ออกเลยมาเราไปขับกันสู่โลกภายนอกกัน โอ้มันก็ตกเย็นแล้วนะครับ ไป ผมว่าเราจะไปหาที่เที่ยวกัน เขาบอกว่าที่เที่ยวนะครับสำหรับตอนกลางคืนน่าจะเป็นแถวๆเมืองนี่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราหลุดจากพ้นจากเส้นถนนหลักไปนะฮะ มัน <laughs> ก็จะกลายเป็นวิวทิวทัศน์ที่มืด แต่ว่าแถวๆนี้นะครับ ตั้งแต่เมืองลงล่างอันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นโรงงานหรือเปล่า นี่โซนแถวๆนี้ครับนี่ตรงที่เราอยู่นี่เลย ไปเดี๋ยวเรารับชมกัน ก่อนอื่นเราขอแวะไปที่อื่นก่อน สำหรับคนที่เข้ามาดูเปิดคลิปนี้แล้วมาดูถึงตอนนี้ก็คงจะสงสัยว่ากูมาดูคลิปอะไรนะฮะนี่ไม่ต้องสงสัยอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ โฆษณาตัวเองสักหน่อยมันยกหน้าไงวะ เฮ้ย ที biker วีรบุรุษล้อเดียวว่ะอุ้ย โอ้ยมึนนิดหน่อยมึนนิดหน่อย โอ้วิธี biker เจ็บแค่นี้ แผลนิดเดียว คือต่างประเทศใช้เลนขวาส่วนประเทศเราใช้เลนซ้ายงงหมดดิ นี่โอ้โหยก เอาเดี๋ยวไฟแดง เอ้ย เจ๊ เดี๋ยว เจ๊ เก็บเงินก่อน เอาละฮะ เจนี้ ได้ไปสบายแล้ว เดี๋ยวหมออยู่ไหนวะ เฮ้ยหมอ อยู่นี่อยู่นี่ หมอผมเปิดไฟฉายส่องให้อะ หมอครับหมอครับช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โซเชียลเลยต้องโซเชียลถ่ายรูปถ่ายรูป หมอครับ อันนี้จดอะไรอ่ะ เขาเป็นไงบ้างครับอ๋อเขาแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรเลยหนู เป็นไงบ้าง
That was depressing. Yeah, tell me about it.
เอ้า มึงชนแรงซะขนาดนั้นไอ้เวรไม่ตายก็บ้าแล้ว เอาประเทศนี้กูย้ายประเทศเดิมดีกว่ามั้งไม่ไปแล้วประเทศนี้ เฮ้ย โอ้ อูชาลาลา สนใจไปแบบว่า เดี๋ยวทำไมตามึงเขียววะเนี่ยสนใจไปแบบว่าแบบ มีเวลาว่างสัก 2-3 นาทีไหม คือ มันมีสินค้าตัวหนึ่งอะนะ ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเป็นสินค้าที่ดีสรุปผลออกมาคือเป็นเรื่องผิวพรรณผิวพรรณดีดูอย่างผมเนี่ยผิวพรรณดี
Who gives a shit?
อ้าว เขาไปไหนวะน่ะ คุณก็ได้ คือนะฮะ ผิวพรรณคุณน่าจะได้ยินเมื่อกี้ คุณได้ยินหรือเปล่าคุณชอบเสือกครับโอ้ย คือสวยจังเลยเรา สนใจแบบว่าไป เดี๋ยวตำรวจเดี๋ยว ตำรวจครับผมไม่ขายตรงผมไม่ได้ขายตรงอย่ามาจับผม ไปแล้วยกหน้าละ เธอ ไอ้นี่มันแอบมีกิ๊ก
Play pussy, get fucked.
เอากูต่อยให้กันนะ หุย เฮ้ย โอ้ คือไม่มีปัญหาอะไรครับ แค่รถล้มนิดหน่อย รถล้มนิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยเขาทำอะไรกันวงนี้ โอ้โห วงปุ้นนี่ เดี๋ยวเก็บปืนกันเก็บปืนกัน เฮ้ยวงปุ้น เอาว่าผมอยู่กับเพื่อน เอา ใครๆก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเอาละฮะสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ ใครมันนอนอะไรตรงนั้นวะนะสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ฮาอาจจะดูแบบเพลินๆดูแล้วนอนไปเลยก็ได้นะครับแบบ เสียงผมมันช่องแบบน่าง่วงนอนอะไรจริงๆนะครับโอ้โหมันน่านอนอะไรขนาดนี้ไหนๆก็ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปซะเลย โอเคฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคลิปนี้ พี่ครับ ผมอยากรู้จริงๆครับ มดอะไรกัดเจ็บที่สุด มดแดงหรือเปล่า ผิดครับมดทรมิตร มิตรทรยศ เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ครับเจ๊ครับเจ๊ครับ รถโตโยต้าอะไรอันเล็กที่สุดก็รถโตโยต้าอันติดไงเอ้าทำไมตอบถูกไง มึงตอบถูกไม่ได้ไม่หามัน ไม่หามันไม่หามันไม่หา ลุง จังหวัดอะไรใกล้ลุงที่สุดจังหวัดอะไรหนูเอ้ยมันมาแล้วเอาเดี๋ยวโดนยิงเอาฮิบายแล้ว นะครับนะจังหวัดอะไรใกล้นาที่สุดกรุงเทพหรือเปล่า จังหวัดชนครับผม รู้หรือไม่ ว่าฉันเป็นควาย ฉันอยากให้เธอเป็นอะไร เป็นอีกาหรือเปล่า เป็นคน ฉันจะได้จมปากรักเธอไง เจ้าคนบ้า น็อกเลย